ถึงพัทยานะครับเราอยู่กันที่ชายหาดพัทยานะครับแต่ว่าชลบุรีที่พัทยาแถบนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะหาดพัทยานี้เท่านั้นนะครับอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่รู้จักก็คือเกาะล้านครับเทศกาลปีใหม่แบบนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันและเขาบอกว่าที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายเนี่ยแทบจะแตกเลยนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวที่จะไปเคาท์ดาวน์กันที่เกาะล้านเนี่ยเป็นหลักหมื่นคนเลยนะครับแต่ว่าที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายจะคึกคักแค่ไหนนักท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนในเวลานี้นะครับคุณจิราพรคำพาพันธ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่นั่นมีรายงานสดเข้ามาครับคุณจิราพรครับ
คุณอนุชาคุณปวีนาคะดิฉันอยู่ห่างจากพวกคุณเพียง2 กิโลเมตรแต่เชื่อไหมคะว่ากว่าจะเดินทางมาถึงท่าเรือแหลมบาลีฮายเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะเพราะว่าดิฉันต้องฝ่าคลื่นมหาชนซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติที่ต้องการจะไปเคาท์ดาวน์ที่เกาะล้านเข้ามาจุดนี้จำนวนมากเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังของดิฉันน่าจะฉายภาพเห็นแล้วค่ะว่าเกาะล้านยังคงฮอตแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเมืองพัทยาอยากให้คุณผู้ชมให้เห็นภาพบรรยากาศบริเวณท่าเรือแหลมบาลีฮายที่เรามาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันค่ะจากภาพเลยนะคะว่าที่นี่ยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังเพราะว่าในค่ำคืนของวันที่31 ธันวาคมวันข้ามปีนี่แหละค่ะจะมีการจัดงานเขาดาวอย่างยิ่งใหญ่ไม่แพ้ที่เมืองพัทยาที่เขาจัดงานเขาดาวกัน3 วัน 3 คืนเต็มที่ชายหาดพัทยากลางค่ะซึ่งที่นั่นก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็มาเตรียมความพร้อมที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายทีมข่าวไทย PBS ค่ะได้พูดคุยกับนายภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์นะคะซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมเจ้าท่าลงมาตรวจสอบพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมค่ะระบุนะคะว่าปกติแล้วในช่วงเทศกาลเนี่ยตรงบริเวณเกาะล้านก็จะมีนักท่องเที่ยวประมาณ 7-8,000 คนแต่ช่วงเขาดาวเนี่ยรู้ไหมคะว่าตัวเลขนี่พีคขึ้นสูงมากเลยค่ะอยู่ที่ประมาณหลัก 10,000 คนดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงต้องเตรียมบูรณาการความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นทางน้ำการป้องกันมิจฉาชีพรวมไปถึงการควบคุมราคาเรือด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่มีการฉกฉวยโอกาสที่จะเอาเปรียบของนักท่องเที่ยวนี่กับทางนักท่องเที่ยวด้วยค่ะซึ่งเกาะล้านนะคะก็บอกนะคะว่ายังคงเป็นกลุ่มเป้าหมายของนักท่องเที่ยวจากการที่ฉันสังเกตเห็นก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มทัวร์มาจากทั้งจีนเกาหลีใต้นะคะถือธงเข้าไปเลยค่ะเพื่อที่จะไปเคาท์ดาวน์ยังคงด้านในแล้วก็จะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัวมากันเยอะค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของทางกรมเจ้าท่าดูค่ะว่าเขามีแผนในการเตรียมรับมือกับนักท่องเที่ยวหลักหมื่นคนที่จะมาเคาท์ดาวน์ที่เกาะล้านยังไงกันบ้างค่ะ
ปัญหาหลักวันนี้ก็คือเรื่องของคลื่นลมแรงนะครับ ก็กรมเจ้าท่าเรามีมาตรการอยู่แล้วว่าเรือขนาดไหนจะต้องห้ามออกขนาดไหนนะครับ ก็จะออกประกาศ เพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบที่ทางเจ้าของเรือจะต้องให้ ความเคารพต่อประกาศคำสั่งของกรมเจ้าท่านะครับ ในการที่จะ กำหนดเรือขนาดต่างๆ ในขนาดคลื่นที่กรมอุตุประกาศออกมานะครับ ที่จะไม่ออกจากฝั่งนะครับ การที่เราได้ค่าโดยสารมาไม่กี่ตังค์แต่ว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นมามันสูญเสียมากกว่านั้นนะครับ เรื่องของเรือก็มีราคาที่มาตรฐาน มีการประกาศที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยว จะเป็นชาวไทยก็ดีชาวต่างประเทศก็ดีก็จะอยู่ในอัตราที่เดียวกันนะครับ
งานเคาท์ดาวน์ที่จัดขึ้นในเมืองพัทยาและเกาะล้านในปีนี้เรียกว่าทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมใจฟูนะคะที่ฉันฟังก็ใจฟูด้วยค่ะเพราะว่ายอดจองโรงแรมทั้งในฝั่งเมืองพัทยาใกล้กับสถานที่เคาท์ดาวน์แล้วก็ใกล้เคียงรวมไปถึงเกาะล้านตอนนี้เต็มเรียบร้อยแล้วค่ะ 100% เลยนะคะซึ่งทางททท.ของเมืองพัทยาคาดการณ์นะคะว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากมายเลยทีเดียวจะกระจายเม็ดเงินลงไปสู่ชุมชนด้วยเพราะว่าระหว่างสองข้างทางก็จะมีพ่อค้าแม่ขายออกมาตั้งร้านขายของขายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวจำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะซึ่งใครที่จะเดินทางมาที่เกาะล้านค่ะบอกเลยนะคะว่าถ้าจะไปค้างคืนจริงๆคุณปวีณาคุณอนุชาหลังจากจบรายการเนี่ยดิฉันมีความคิดนะว่าพวกเราน่าจะไปเคาท์ดาวน์ที่เกาะล้านไหมแต่พอโทรไปสอบถามกับทางผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมที่เกาะล้านเขาบอกว่าคุณยอดมันเต็มแล้วถ้ามาก็ไม่ได้พักนะอาจจะต้องเสียใจถ้าไป one day trip เนี่ยคือนั่งเรือข้ามฟากไปแล้วก็ไปกินลมชมวิวไปถ่ายรูปกับทะเลใสๆสวยงามธรรมชาติของเกาะล้านน่าจะได้ค่ะแต่ถ้าพวกเรา3คนจะไปนอนค้างที่เกาะล้านเขาบอกนะคะว่าเสียใจด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้ยอดจองโรงแรมค่อนข้างที่จะเต็มแล้วค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆส่งตรงมาจากท่าเรือแหลมบาลีฮายค่ะ